ผู้ที่จังหวัดสงขลานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการพิจารณารับรองการปลูกสร้างสิ่งล่วงลำสิ่งล่วงล้ำลำแม่น้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อแผนพัฒนาจังหวัดผังเมืองและการรักษาสภาพแวดล้อมของจังหวัด นายรอมฎอนฮายีอาแวรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาลงพื้นที่ตรวจสอบการพิจารณารับรองการปลูกสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำในหลายจุดเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายไม่กระทบผังเมืองแผนพัฒนาจังหวัดและสิ่งแวดล้อมโดยจุดแรกลงพื้นที่ไปยังชายหาดปากบางภูมีอำเภอควนเนียงติดตามโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งแก้ปัญหาน้ำเซาะตลิ่งและน้ำท่วมคาดแล้วเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดที่สองบริเวณคลองอู่ตะเภาอำเภอหาดใหญ่พิจารณาการขออนุญาตปักเสาพาดสายไฟฟ้าข้ามคลองเพื่อเสริมความมั่นคงด้านพลังงานในพื้นที่ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ขัดข้องเนื่องจากเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ส่วนจุดที่ สามถึงห้า ในพื้นที่เทศบาลเมืองคลองแหตรวจสอบการขออนุญาตก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กสามแห่งโดยเสนอให้ปรับแบบต่อหม้อไม่ให้กีดขวางลำน้ำพร้อมทั้งย้ำว่าทุกโครงการต้องพิจารณาอย่างรอบคอบตามกฎหมายเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและการพัฒนาจังหวัดอย่างยั่งยืน